สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนอีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่ที่คลิปเล่น perk ประจำตัวของตัวละครนั้นๆอีกหนึ่งคลิปนะครับผม วันนี้อยู่ที่ตัว Steve Harrington นะครับ Steve Harrington มี perk ประจำตัวอะไรบ้าง ถ้าทุกคนยังไม่รู้นะครับ ทุกตัวละครเข้าไปแล้วกด F1 เหมือนเดิมนะครับ แล้วจะบอก ทุกอย่างเลยพี่เลี้ยงเด็กนะครับผมมิตรภาพแล้วก็พลังฮึดนะครับผมพี่เลี้ยงเด็ก perk นี้ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างในเกมนะครับ เมื่อเราช่วยเพื่อนลงจากตะขอ คนที่ถูกช่วยลงจากตะขอจะไม่มีรอยเท้าเป็นเวลา 8 วินาทีนะครับ และทั้งเราทั้งคนที่ถูกช่วยรวมถึง killer ด้วย จะเห็นออร่าของกันและกันเป็นเวลา 4 วินาที นะครับผมต่างคนต่างเห็นนะครับ เราก็เห็นเขาเขาก็เห็นเราเหมือนตาดำเลยนะครับ 4 วินาที perk ที่ 2 ครับคือมิตรภาพ Perk นี้ตอนเราโดนแขวนเฟส 2นะครับ perk จะทำงานถ้ามีเพื่อนร่วมทีมอยู่ในระยะ 16 เมตร เลือดจะไม่ลดเป็นเวลา 34 วินาที สมมุติว่า เราโดนแขวนเนี่ยกด spacebar เรื่อยๆเฟส 2แล้วใช่ป่ะ spacebar เรื่อยๆแต่ถ้ามีเพื่อนมาแอบรอช่วยเราอยู่ใกล้ๆนะครับในระยะ 16 เมตร นะ จะทำให้เลือดที่อยู่หลอดตัวเราที่มันจะไม่ลดลงไปเป็น เวลา 34 วินาทีนะครับสำหรับ perk นี้คือ แบบว่าพวกแบบจะเข้ามาช่วยแล้ว killer camp อะไรอย่างเงี้ยแต่มันช่วยได้แค่ครึ่งนาทีเองอะทุกคนเข้าใจปะมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่สำหรับ perk นี้นะครับ perk ที่ 3 คือพลังฮึดนะครับผม perk นี้เมื่อเราฮิวเพื่อนร่วมทีมให้อยู่ในสถานะเท่ากัน เจ็บหรือไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับ perk จะทำงานพอเราโดนแขวนและถูกช่วยลงจากตะขอจะติดสถานะผุพัง ถ้าเรา ไม่ล้มหลังจาก 30 วิจะหายเจ็บ คือง่ายๆคือ ถ้าเราลงมาจาก hook แล้วเราไม่เจ็บแล้วเราไม่ล้มใน 30 วิอ่ะเราจะหายเจ็บเลยครับ โดยที่ไม่ต้องฮิวประมาณนั้นนะ สำหรับ perk นี้ perk บาง perk ผมไม่เคยเล่นเลยต้องขออภัยนะครับ ก็แค่หาข้อมูลเท่าที่ได้มาเท่านั้นเองนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาอยู่กันในเกมแล้วเราจะดูว่า3 perk นี้มันมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับผม มาครับ ที่ธรรมะของอาซาลอ ไม่ผมพยายามจะ ทำให้ ไม่รู้นะ ให้เห็นของ perk ผลของ perk มากที่สุด ตัวอะไรเนี่ย โอ้ อุ้ย ผมไปแล้ว ขวานแดงปะ เดอะพีค โอเคเดี๋ยวเราช่วยเพื่อนครับ เราจะไม่เจอรอยเท้านายเพื่อน นายเห็นไหม perk แรกครับ คือทำงานแล้วเห็นป่ะ perk ข้างล่างเมื่อกี้นะครับผม เห็นออร่า ที่ไม่ได้มองหรือว่าเพื่อน โอ้ฝั่งนี้โล่งจัง เราต้องปั่นก่อนอะต้องเมื่อกี้โซนนู้นมัน ปั่นไปแล้วด้วยเครื่องหนึ่งครับเราพังโทเทมก่อนก็ได้ โอ้ มีประโยชน์มากอะ perk ในเวลาโซโล่อะทุกคน ตามหลัก ผมไม่น่าจะวิ่งไปในเมื่อเพื่อนอยู่ใกล้แล้วครับ ตามหลักเขาไม่น่าจะวิ่งไปแล้วเราเห็นอยู่แล้วครับออร่าเพื่อน ไม่ได้อ่ะทุกคนต้องติดเลยอ่ะ เอ้า ไม่รูนนะ ผมขอติดเลยแล้วกัน มี perk ย้ายรูนด้วย โอ้ยลงกันไม่พักเลย ใส่หัว3คนแน่นอน เครื่องปัดไม่ได้แล้ว ไปเพื่อน ผมลากไว้ฝั่งนู้นดีกว่า ดูข้อเด็ดก่อน หน้าต่าง ก็ต้องติดแล้ว เหลือคนเดียวยังใส่หัวผมติดเลยแล้วกัน โอ้เครื่องเนินคุม แย่แล้ว โดนออกคุมเครื่องแล้วครับ ก็เอาฝั่งนี้ออกสักเครื่องหนึ่ง น่าจะเหลือ1 2 3หรือว่ากลางแมปไม่รู้ อย่างนี้แย่แล้วอย่างนี้แย่แล้ว อินเกอร์เลอร์ โอ้โหติดกัน3เครื่อง ไปไม่ได้แล้วครับ ติดกัน3เครื่อง3เครื่องนี้เลย ต้องรอ เพื่อนติดเครื่องนั้นไปเลย โดนเอาคุมเครื่องเลย ตายแล้วเพื่อน มันน่าเกลียดจริงเครื่อง เราปั่นไม่ดูด้วยเลยโดนคุมโซน ผมไม่น่าจะมาครับ เพราะฉะนั้น ต้องหากล่องและเปิดให้ครบ ดวงกุญแจหาท่อ ยาวละเกมนี้ยาวละ ยาวแล้วทุกคน ยาวเลยเกมนี้ เพื่อนเปิดบอลลูนได้ไฟฉาย จบแล้วครับ ก็น่าจะฝั่งนู้นนี่แหละ ก็ให้เจอก่อน มันไม่ได้หรอกเพื่อน ล้มฟรีไปฝั่งนู้นเนี่ยก็ล้ม เฮ้ย โอ้โห เพื่อนแม่งเจอกุญแจ ต้องเปิดได้มากที่สุด มันฉีกเลยให้ดำรอดครับ ไม่เป็นไร ให้ดำรอดไป ดีกว่าตายหมด โอ้โหยังโดนอีก สวยแล้วครับ ให้ดำรอดไปเราเปิดได้เยอะด้วยเมื่อกี้ ไม้ฝั่งนู้นมันไม่มีแล้วครับเราต้องฉีกเข้ามาฝั่งนี้อย่างเดียวเท่านั้น ก็ยังดี อย่างน้อยก็รอดสองเพื่อนไม่เจอกุญแจว่ะ โอเค ยังไงก็ได้เห็นแค่ perk เดียวที่ทำงานตอนช่วยเพื่อนนะครับผม ก็เดี๋ยว perk อื่นลองเอาไปเล่นกันดูนะครับว่ามันเป็นยังไงผมก็ไม่ค่อยได้เล่น perk พวกนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ